น้องชาย
สวัสดีครับผมซูเปอร์แบล็คสอสอเก้าแปดริ้ว
อ่ะวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสามสี่
เวทโอเคไหมร้อยทำดีนี่
ก็
ใหญ่ไปไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่นะล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสาม
วันนิดนึงซ้อมที่ไหนรอบนี้
ซ้อมอยู่ใต้ครับ
อ่าวันนี้มาพอดีเลยทุกทีจะมาสามปอนด์สี่ปอนด์วันนี้พิกัดเป๊ะเลยมาร้อยสามสี่พอดี
ครับ
ซ้อมมากี่วันนะ
สองอาทิตย์กว่า
เรานี่ก็ประเภทฝีมือนะ
ครับ
ยอดดวงใจเขามีแล้วประเภทเดินบี้เดินชนอ๋อนะเราได้เปรียบความสูงหน่อยสูงกว่าไหม
สูงกว่านิดนึง
นิดนึงเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
น้ำหนักปล่อยๆไปไง
น้ำหนักปล่อยๆหกสิบหก
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบแปด
ผลงานหลังๆสามไฟต์เป็นไงบ้าง
ก็สะดุดสองไฟ
สะดุดแพ้สองชนะหนึ่งนะ
ครับ
ล่าสุดแพ้ใครวันนั้น
ล่าสุดชนะ
ชนะวันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสาม
โอเคก็คือเวทนี่คือเวทที่ดีที่สุดของเราร้อยร้อยเท่าไหร่อะ
ร้อยสามสาม
ร้อยสามสามแต่นี่ใหญ่มาหน่อยไม่น่าจะมีปัญหาเราได้เปรียบรูปร่างเนื้อตัวนะ
ครับ
เอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคนจังหวัด
ก็คุณจังหวัดนครครับบางฟ้า เพื่อนครับชาวนครชาวใต้ครับเชียร์ซุปเปอร์แบล็คด้วยครับตอนนี้ก็นำใจชนะกลับไปได้ครับ
นะวันนี้ผ่านฉลุยแล้วนะนี่ครับเนื้อตัวครับซุปเปอร์เบรกครับโอเคโชคดีน้องชายผมสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ ยอดดวงใจสจมนตรีครับ
อ่ะรอบนี้ไปซ้อมอยู่ที่สจวันกี่ไฟต์แล้วครับไปอยู่เนี่ย
อ่ะสี่ไฟครับ
สี่ไฟต์แล้วนะ
ห้าไฟครับ
ห้าไฟต์ซ้อมมากี่วันรอบนี้
สามอาทิตย์กว่าครับ
เราประเภทยังไงมวย
เตะซ้ายครับ
วันนี้เจอใคร
ซุปเปอร์แบ็คครับ
เคยเจอไหม
ไม่เคย
เก่าเลยนะ
ครับผม
ดูคลิปก็แล้วนะ ลูกจุกจุกจุกจิกนะ
ครับ
ถ้าเขามาสู้นี่เหนื่อยแน่
ครับ
นะวันนี้เอาอะไรไปสู้เขา
แล้วก็
เดิน
ครับเดินไปเรื่อยครับ
เดินชนเดิน แข้งซ้ายเตะไปเรื่อยๆเราสูงเท่าไหร่
ครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆวันนี้ร้อยเท่าไหร่นี่
หกสิบเจ็ดครับ ร้อยสามสี่ครับ
เมื่อเช้ามาเกินไม่เท่าไหร่
เกินไป สองสองปอนด์แปดครับ
โอ้โหก็ผ่านฉลุยเลยนะแรงเมื่อคืนนี่กินแน่นอนล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้คะแนนบัวเขียวครับ
และก่อนหน้านั้นนะ
ชนะเพชรศิริชัยชนะ รุ่งเรืองแล้วก็ชนะเสือดำครับ
ชนะสามไว้ละสี่สามไว้หลังชนะสองแพ้หนึ่งนะ
ครับผม
ล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ดครับ
วันนี้ พอดีเข้ามาสู่โหมดตัวเองนะร้อยสามสี่
ครับผม
เวทที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่
สามสี่สามห้าครับ
ได้นะไม่มีปัญหาอ้าวเป็นคนจังหวัด
อุดรครับ
อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากติดตามผมด้วยครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณน้องชายโชคดีครับ